สำหรับคลิปในครั้งนั้นประกอบไปด้วยคลิปที่เกี่ยวกับนายวิรัต ร่มเย็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคประชาธิปัตย์และนายวรวุฒินวโภคินที่ปรึกษากรรมาธิการการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสภาผู้แทนราษฎรกำลังรับประทานอาหารและสนทนากับนายพสิทธิ์ ศักดานรงค์เลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าครั้งนั้นมีการร้องขอให้ช่วยเหลือทางคดี ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวและเสียงบันทึกในห้องประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่คล้ายว่ามีการหารือปรึกษากันของตุลาการหลายท่านในเรื่องคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วนอีกตอนหนึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวและเสียงเกี่ยวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีซึ่งนั่งอยู่กับนายชัชชลวรประธานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อคล้ายให้เห็นว่ามีการพูดคุยกันเรื่องคดีซึ่งต่อมามีการอธิบายเป็นการไปร่วมงานพิธีวันสัญญาธรรมศักดิ์เท่านั้น คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ YouTube และภายในเวลาอันสั้นมีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากจนกลายเป็นคดีความในที่สุด และจากการตรวจสอบพบว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ขณะที่นายพสิทธิ์เองเคยหลบหนีหมายจับไปฮ่องกงซึ่งตอนนี้ได้กลับมาทำงานเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมีผลงานโดดเด่นในการไล่จับคดีลักลอบขายยาซูโดอีเฟดรีน ส่วนคลิปที่ทำให้เกิดการกระตุ้นเตือนความจำของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเสนอความคิดเห็นต่อกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะนายจรัญ ภักดีธนากุลที่เคยออกมาพูดไว้เมื่อครั้งรณรงค์รับร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยใจความสำคัญที่ได้กล่าวไว้คือให้รับไปก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลัง
ส่วนว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่องมีบางจุดหลายจุดที่ ท่านนำเสนอมาเนี่ย เราเริ่มกระบวนการแก้ไข นะครับการแก้ไขเนี่ย ผมก็อยากจะให้เราทำแบบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เราเราเสนอแบบให้ ห้าหมื่น คนเท่านั้นครับ แล้วก็สสในสภาหนึ่งในสี่เท่านั้นครับ เสนอแก้ไขมาตราเดียวแบบที่เราเริ่มทำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
แต่เมื่อมาถึงวันนั่งบัลลังก์ไต่สวนการแก้รัฐธรรมนูญ นายจรัญกลับชี้แจงว่าการพูดว่าให้รับรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขทีหลังนั้นเป็นการพูดต้องการให้สังคมรับรัฐธรรมนูญเพื่อหลุดจากอำนาจรัฐประหารไม่ได้หมายความว่าจะให้แก้ไขเพียงมาตราเดียวเพื่อล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
เรียนตอนนั้นเนี่ยว่าเราถ้าไม่ได้รัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ เราจะไม่พ้นจากระบบ ปฏิวัติรัฐประหาร เพราะนั้นก็ น่าจะต้องรับรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ไปแล้วถ้าเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรตรงไหนก็ให้แก้ไขเพิ่มเติมได้ แต่ไม่ได้บอกว่าแก้ไขมาตราเดียวเท่านั้นแบบสองเก้าหนึ่งแบบยกเลิกทั้งฉบับครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขมาตรานั้น ร้อยมาตรา ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสังคมจะได้ ตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการแก้ไขแต่ละประเด็นแต่ละมาตราเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศชาติแต่ถ้ายกเลิกทั้งฉบับผมไม่ได้พูดครับ
ขณะเดียวกันในกรณีนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ยืนยันบทบาทการรับคำร้องวินิจฉัยแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดสามารถทำได้และให้ไปดูคำแปลภาษาอังกฤษเพื่อตีความรัฐธรรมนูญก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในอดีตเช่นกันว่าเคยสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อมีการนำคลิปมาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน
เขียนใหม่ต้องดีกว่า
ต้องต้องเขียนใหม่เลย
เขียนใหม่นะดีดีดีกว่า ถ้าจะถ้าจะยกร่างใหม่ก็เอา
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ยกมาสวมเลยเนี่ย ต้องรู้ว่าปีสี่ศูนย์ในเจ้าปัญหาเยอะ
แสดงอาจารย์มองว่าถ้าเขามีการตั้งสสรสามขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เห็นว่าน่าจะเป็นทางที่ดีมากกว่าที่สุดนะ
อยากแก้ตรงนั้นดีที่สุด แต่มันต้องตั้งอยู่แล้วแหละเพราะว่าสองเก้าหนึ่งมันต้องแก้สองเก้าหนึ่งก่อนว่า ถ้าก่อน
ที่เอาสองอันมารวมกัน
เราจะเอาข้อดีมารวมกันก็ได้
อืม
แต่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ย เป็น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 มีแต่ของดีทั้งนั้นไม่ใช่
มาถึงวันนี้กับการรอคอยคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญคงจะเป็นอีกบทหนึ่งที่ต้องถูกจารึกว่าเมื่อพูดไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเรา บุญยิสาเพ่งบุญมา Voice TV รายงาน